หลวงปู่เห็นร่างสามร่างสูงใหญ่เดินเข้ามาในถ้ำ ร่างเหล่านั้นผอมสูงจนผิดมนุษย์ กระดูกซี่โครงเด่นชัด ใบหน้าซูบซีด มีเครายาวถึงหน้าอก ราวกับผู้เฒ่าโบราณที่ลืมโลกไปนานแสนนาน ท่านสามนั่งลงใกล้หลวงปู่ หนึ่งในนั้นเอามือลูบขาซ้ายของหลวงปู่เบาๆ แล้วถามด้วยเสียงแหบพร่า ท่านท่าน ผมกับท่านใครแก่พรรษากว่ากัน หลวงปู่จึงตอบตามความจริงว่า หลวงพ่อนั่นแหละแก่กว่า เปรตตนนั้นถอนหายใจยาว ก่อนจะพูดคำที่ทำให้หลวงปู่สะเทือนใจที่สุด แม้เราจะบวชมานาน แต่คุณธรรมของท่านนั้นแก่